你好欢迎来到zhixiangdainiquแค่อยากพาไปค่ะวันนี้จอยจะพามาดูการเที่ยวโม่เหอกันว่าควรจะวางแผนเที่ยวประมาณไหนดีไปอย่างน้อยที่สุดกี่วันให้ดูกันนะแบบไม่เหนื่อยมากเนี่ยเราจะวางแผนเที่ยวกันยังไง ในเมืองโม่เหอเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาอยู่เหนือสุดของจีนเลยจากฮาร์บินเนี่ยถ้านั่งรถไฟไปจะประมาณ 16-18 ชั่วโมงแล้วแต่สภาพอากาศนะคะแล้วก็ถ้านั่งเครื่องบินไปเนี่ยจะประมาณ 2 ชั่วโมง แต่นั่นแหละด้วยความที่อากาศเขาแปรปรวนมากในหน้าหนาว รถไฟ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเพราะว่าเครื่องบินอาจจะโดนยกเลิกได้ ว่าแล้วเราก็ มาดูกันดีกว่าว่า พอไปถึงแล้ว เราจะไปเที่ยวกัน กี่วันดี รอบการเดินทางออกจากฮาร์บินไปที่โม่เหอเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าเวลาเราไปถึงเนี่ย จะมีแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นซึ่งจอยอยากให้เราออกจากฮาร์บินตอนกลางคืนนะคะเพื่อไปถึงโม่เหอในช่วงเช้าเพื่อที่เราจะได้มีเวลาเที่ยวตั้งแต่วันแรกเลยเราก็จะ เก็บได้เต็มที่มากกว่าแต่สำหรับใครที่ไปตอนเย็นเนี่ย ไปถึงแล้วก็จะ เข้าที่พักเลยค่ะ ก็อาจจะสลับแผนเที่ยวนิดหน่อยถ้าวางแล้วงงๆยังไงทักมาถามใน inbox ได้ค่ะ เรามาดูแผนที่เมืองโม่เหอด้วยกันนะ จอยอยากแบ่งประเภทของที่เที่ยวไว้เป็น3สีทุกคนก็คือ สีแดงเนี่ยยังไงเราก็ต้องไปอยู่แล้วคือสนามบินหรือว่าสถานีรถไฟเลือกเอา1อย่างเนาะส่วนสีเหลืองเนี่ยอันเนี้ยถ้ามีเวลาก็อยากให้แวะแต่ถ้ามีเวลาก็สามารถตัดทิ้งได้เช่นกันนะคะอันนี้บอกเลยว่า สีเขียวเนี่ยเป็นจุดไฮไลท์ยังไงไปแล้วก็ต้องแวะนะอันนี้เราจะพูดถึงที่เที่ยวในฤดูหนาวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยก็คือเป่ยจีชุนซึ่งหลายคนน่ะชอบสับสนว่า ไปโม่เหอแล้วนอนที่ไหนถึงจะเห็นแสงเหนือนะคะ ต้องนอนที่หมู่บ้านอาร์กติกหรือว่าเป่ยจีชุนนะ คือสีฟ้าที่จอยเขียนไว้ให้ เราได้แล้วว่าเราจะนอนที่ไหนที่เที่ยวที่ไหนที่แวะบ้างเรามาดูกันค่ะว่าพอเราไปถึงสนามบินโม่เหอแล้วหรือว่าสถานีรถไฟไปไหนกันต่อ เริ่มแรกเนี่ยถ้าไปถึงเช้านะ ถ้ามีเวลาก็แวะในเมืองก่อนและแน่นอนว่าที่กินข้าวระหว่างทางไม่มีนะคะให้กินจากตัวเมืองไปให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ไปป่าต้นเบิร์ชขาวเพื่อถ่ายรูปกันค่ะแล้วเราก็เข้าไปที่จุดเหนือสุดของ จีนซึ่งจะมีโค้งแรกของแม่น้ำเหอหลงเจียงในเนี้ยจะมี2จุดนะคะก็คือจุดเหนือสุดจีนกับโค้งแรกเสร็จแล้วพยายามออกก่อนเที่ยงเพื่อที่ ไม่ดึกมากเราจะได้แวะบ้านซันต้าลานสกีประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เขามืดแล้วนะวันแรกพอเข้าหมู่บ้านเป่ยจีชุนเนี่ยมืดสนิทแล้วก็ จบวันแบบเข้าที่พักบางคนพักที่พักที่เล็กๆไงจะต้องไปลงทะเบียนที่พักอีกอะไรเงี้ย แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเที่ยววันถัดไป วันที่2ของเราเนี่ย จอยแนะนำว่าหมู่บ้านอาร์กติกเป็นหมู่บ้านที่เสียค่าเข้าทุกคนเป่ยจีชุนเนี่ยมีค่าเข้าที่หน้าประตูเข้าแล้วไม่ควรออกเพราะว่าเราอาจจะต้องเสียค่าเข้าใหม่อีกรอบนึงเจ้าที่งงๆมากเลยจอยก็เลยแบบตัดสินใจว่าถ้านอนแล้วเสียค่าเข้าไปแล้วเราเที่ยววนในหมู่บ้านในหมู่บ้านเนี้ยมีที่เที่ยวเยอะมากเดี๋ยวตอนท้ายจะให้ดูนะว่ามีที่เที่ยวไหนบ้าง แต่ตอนนี้เราดูแค่ที่เที่ยวตรงนี้ก่อนซึ่งวันที่2เนี่ย จะจบลงแค่การวนเที่ยวแค่ในหมู่บ้านเป่ยจีชุนเลยทุกคน แค่นี้คือหมดเวลาแล้วในนี้มีมาลักเลื่อนนะแล้วก็มีสวนกวาง มีหลายๆที่ที่น่าถ่ายรูปมากๆ มาต่อกันที่วันที่3วันที่3เนี่ยเป็นวันเดินทางกลับแล้วจอยบอกก่อนว่าถ้า เราเลือกรอบรถไฟ หรือรอบเครื่องบินเนี่ยอยากให้เลือกที่เย็นที่สุดที่เราจะเลือกได้หรือบ่าย เพื่อที่ว่าเราจะได้พอมีเวลาไม่รีบร้อนมากเนื่องจากจากหมู่บ้านเป่ยจีชุนกลับมาที่สถานีรถไฟหรือว่าสนามบินเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานทุกคนระหว่างทางเนี่ยจะมีจุดชมวิวที่เป็นภูเขาแล้วก็มีคล้ายๆวัดอยู่อันนี้จะแวะหรือไม่ก็ได้แล้วก็จะมีจุดชมวิวโค้งแม่น้ำ ก็มีป่าสนโบราณอยู่ในเมืองมีดิสโก้เก่าโบราณมีร้านมีบ้านมีอนุสาวรีย์อันนี้แล้วแต่ว่าเวลาเหลือก็แวะนะแล้วก็สถานีรถไฟสนามบินเดินทางกลับนะคะ เป็นการจบวันที่3ถ้าใครมีเวลาเยอะกว่านั้นเช่นวันที่4วันที่5เราก็อาจจะค่อยๆเที่ยวก็ได้อาจจะกระจายมากกว่านี้ซึ่ง ตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งคร่าวๆที่ค่อนข้างจะ คล้ายกับในแผนที่มากๆนะคะที่จอยหมุดไว้ให้ แต่เนื่องจากนะแผนที่เรามีแค่นี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าในเป่ยจีชุนที่จอยบอกว่ามีที่เที่ยวเยอะๆนั้น มีอะไรบ้าง วิธีการดูให้ทุกคนเปิด WeChat ค่ะแล้วพิมพ์คำนี้ คำนี้จะพิมพ์ทิ้งไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ Copy ใส่ในช่องค้นหาของ WeChat แล้วเปิดไปพร้อมๆกับที่จอยจะเปิดให้ดูนี้ด้วยกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเปิด WeChat ด้วยกันถ้าชอบคลิปนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราจือเสียงใต้นิวชูแค่อยากเข้าไปนะคะ แล้วตอนนี้เราปิดท้ายกันด้วยการดูที่เที่ยวในหมู่บ้านอาร์กติกด้วยกันเลยค่ะเปิด WeChat ขึ้นมา Copy คำนี้เป่ยจีชุนที่จอยพิมพ์ทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ใส่ WeChat ไปค่ะ ก๊อปปี้คำว่าเป่ยจีชุนจากคอมเมนต์ที่จอยทิ้งไว้ให้เรียบร้อย เอามาวางในช่องค้นหาของ WeChat เราเริ่มกันเลยค่ะ เลือกที่เป่ยจีชุนจิงชูอันแรกเลยนะ พอเลือกเสร็จปุ๊บ เรากด เลื่อนขึ้นเลยค่ะ อันนี้จะมี ที่ซื้อตั๋ว แล้วก็ที่ซื้อตั๋วสำหรับ เข้าหมู่บ้าน แล้วก็ของรถนะคะ เรากดเพิ่มเติมเนาะ เราก็จะเจอกับ เน็ตช้า สไลด์ขึ้นไปเลยก็ได้เหมือนกันนะ เลือกที่รูปสตรอเบอรี่ค่ะ เขาจะพาเราไปเที่ยวที่ต่างๆใน หมู่บ้านเปยจีชุนให้ เนี่ยจะมีแผนที่ และพิกัดทุกอย่างในหมู่บ้านเลย ต้องบอกว่าเมื่อไปถึงแล้ว ให้ดูจุดที่อยู่สูงที่สุดของแผนที่ นี่จุดสูงสุดของหมู่บ้านเนี่ย ในบริเวณโซนนี้ค่ะ ใกล้ๆกับจุดจอดรถเนี่ย จะเป็นที่เที่ยวไฮไลท์ ส่วนใหญ่ของหมู่บ้านเลย แล้วก็ เรา จะมาสามารถนั่งม้าลากเลื่อนได้ที่จุดตรงสะพานสายรุ้งนี้นะคะ ถ้านั่งรถม้าก็จะได้ชมบริเวณด้านบนตรงนี้ทั้งหมดเลย นะ ด้วยความเน็ตจอยช้านะคะ ต้องขออภัยด้วย เสร็จแล้ว จุดที่เที่ยวต่อมาก็จะเป็น จัตุรัสกลางเมืองนะคะ นี่ เราสามารถเลือกรายละเอียดได้นะ ซึ่ง พอเรากดตรงไหนเนี่ย เขาจะมีให้ดูว่าละเอียดเป็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็กด ข้างล่าง ชูเจอรี่เนี่ย จะเป็นการนำทางด้วยแผนที่นะคะ แต่ใดๆก็ตาม จุดสำคัญที่สุดของที่เที่ยวนี้ คือ ไปรษณีย์เหนือสุดของจีนค่ะ นี่จงกัวจุ้ยเป่ย นี่นะคะ ตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ด้านข้างของเขาคือ สถานีรถบัสสำหรับ ไปหมู่บ้านข้างๆ แล้วก็ รถบัสสำหรับไปทั้ง โค้งแรกของแม่น้ำไหหลงเจียง แล้วก็นั่งรถบัสกลับมาที่สถานีรถไฟกับ สนามบินนะคะ สามารถที่จะ มาขึ้นตรงข้างๆไปรษณีย์เหนือสุดนี้นะคะ ดังนั้นไปถึงแล้วอยากให้หาสิ่งนี้เป็นอย่างแรกนะ เพราะว่าเป็นจุดสำคัญของหมู่บ้านเลย ที่เหลือก็จะมีสวนกวาง แล้วก็สิ่งที่จอยคิดว่าพลาดไม่ได้คือพิพิธภัณฑ์นะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปลองเปิดแผนที่เล่นกันดูนะ ซึ่ง แผนที่นี้ยังมีทั้งจุดจอดรถ ถ้าเราเหมารถไปนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนในหมู่บ้าน แล้วก็ จุดขึ้นรถสาธารณะของหมู่บ้านค่ะ สำหรับใครที่ไปเที่ยวเองนะคะ ก็ ลอง ดูแผนที่ตัวนี้ก่อนนะ ก่อนจะไปถึงจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าเราจะไปตำแหน่งไหนก่อนหลังขึ้นรถยังไง อันนี้เขาจะรวมแผนที่เอาทุกอย่างแล้วนะคะ เรา สามารถที่จะใช้ตรงนี้วาง ก่อนได้หรือว่าเราจะไปไหนก่อนหลัง ขอบคุณที่ติดตามจากเสียงใต้หนีชู่แค่อยากเข้าไปค่ะ ใจเจียนค่ะ